สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมยินดียินดีต้อนรับสู่ช่อง YOLADA นะครับแหมพูดลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับ ก็เป็นวันพฤหัสเนาะมีแต่ ฮานอยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานเมื่อวานกันหน่อยนะฮะทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนานะครับในวันพุธนะครับ ฮานอยผม ให้ไปที่เด่นห้ากับแปดนะครับนะเลขตารางมีสาม สี่ แปด เจ็ด หก ห้า พิเศษออกเก้า แปด หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับนะแล้วก็ปกติออกศูนย์ แปด หก เจ็ด แปดนะครับ วี ไอ พี ออก สี่ หนึ่ง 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 เจ็ดนะครับ ก็ พิเศษนี่มีแปดนะมีห้าแต่ไม่มีหนึ่งนะครับก็ไม่ถูกนะครับ เอ่อหลักร้อยเลขเก้าถูกด้วยนะอืม อ่ะก็เข้าไปที่ตัวเด่นนะครับแปด หนึ่งนะ อ่าปกตินะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด แปดนะครับก็มีทั้งแปด หกแล้วก็เจ็ด แปดเลยนะครับนะปกติ อ่านั่นนะ อืม อืมอืม นะครับ ตัวเน้นทั้งคู่เอ้ยตัวดอกจันทั้งคู่นะครับนี่ เอ่อ ถูกทั้งล่างทั้งบนเลยนะฮะอืม สามตัว ศูนย์ไม่มีในหลักร้อยนะครับไม่ถูกสามตัวนะครับ แล้วก็สี่ หนึ่ง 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 เจ็ดนะครับไม่มีตัวเบิ้ลนะครับผม อ้าวถึงไหนแล้วเมื่อกี้นะมีสายรบกวนนะครับ วี ไอ พี สี่ หนึ่ง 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 เจ็ดนะครับผมก็ไม่มีหนึ่งเนาะมีแต่สี่กับเจ็ดนะเพราะฉะนั้นก็ไม่เข้านะครับ ก็ปรากฏว่าฮานอยเข้าไปที่ปกตินะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอ่อ สามตัว ไม่ถูกเลยที่หามานะครับไม่เป็นไร อันนี้มีสี่ห้าห้าอยู่นะนี่ ใกล้เคียงอยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูลาวพัฒนากันหน่อยครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็ มันออก หกสามห้าสามนะครับผม หกสามห้าสาม ก็เข้าไปที่สองถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะ นี่นะฮะ หกสามนะครับแล้วก็ห้าสามนะครับตัวเน้นหมดเลยแต่ว่าชอบหกสามมากกว่าก็จะหนักหน่อยนะครับ เอ่อกันอ๋อไม่ไม่ไม่ต้องอะไรแล้วสามตัวมีไหมเนี่ย สามห้าสามโอ้โหไม่มีเลขสามนะครับมีสี่ห้าเจ็ดแปดนะสำหรับหลักร้อย นะครับก็อ่ะสองตัวทั้งบนทั้งล่างก็โอเคอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคอนเทนต์วันนี้เลยนะครับใบคำเตือนไม่ได้เอามาด้วยรีบมาถ่ายที่นี่นะครับผม โอเคสำหรับฮานอยวันนี้นะครับพฤหัสที่ห้าธันวานะครับวันพ่อแห่งชาตินะครับผมนะ ก็เลขตารางมีหนึ่ง สอง แปด เจ็ด หกแล้วก็สามครับ ตัวเด่นผมให้ไปที่เลขหนึ่งเลยตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็ แปดกับเจ็ดนี่เป็นตัวรองนะครับผม โอเคสิบห้าตัวแบ่งได้ตัวเน้นแบบเยอะมากนะครับวันนี้ตัวเน้นสิบตัวเลยนะครับตั้งแต่ทำคอนเทนต์นี้มานี่เพิ่งมีตัวเน้นสิบตัวก็วันนี้แหละครั้งแรกเลยนะครับตัวรองมีห้าตัวอ่ะตัวเน้นมีอะไรบ้างนะครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก หกหนึ่ง หกสาม สามหนึ่งและสองหนึ่งนะครับตัวรองมีแปดสาม แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หกสองและก็สามสองครับตัวดอกจันคือตัวที่ชอบนะครับตัวที่ชอบมีแปดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก หกหนึ่ง สองหนึ่งและก็เจ็ดหนึ่งนะครับฝั่งรองชอบตัวเดียวคือเจ็ดหนึ่งนะครับ โอเคการเบิ้ลมีสอง สองกับเจ็ด เจ็ดนะครับผมเพราะมันเข้าแต้มสี่นะ หลักร้อยผมหาได้สี่เลขครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าไม่รู้จะเข้าไหมลองดูนะครับ แต้มสองตัวสาม สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์แต้มสามตัวศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปดนะครับนะ โอเคมาดูสามตัวกันบ้างให้ไปกันอย่างรวดเร็ววันนี้ จับวินเน้นรองเบิ้ลเหมือนเดิมนะครับจับวินผมให้มาสองหางนะครับหนึ่ง เจ็ด สองแล้วก็แปด สาม เจ็ดนะครับนี่ หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สาม เจ็ดนะครับ เน้นตัวเน้นก็คือหนึ่ง หก หนึ่ง ห้า เจ็ด หกนะครับก็คือหยิบหก หนึ่งกับเจ็ด หกมานะครับแล้วก็เอาหลักร้อยเนี่ยเลขหนึ่งกับเลขห้านะครับหนึ่ง หก หนึ่งตรงกับแต้มแปดนะครับห้า เจ็ด หกก็ตรงกับแต้มแปดนะครับ รองศูนย์ เจ็ด หนึ่ง กับสี่ หนึ่ง เจ็ดนะก็หยิบแค่เจ็ด หนึ่งตัวที่ชอบมานี่นะครับเอาเลขศูนย์หลักร้อยตัวแรกนะครับมาใส่แล้วก็เลขสี่นะครับศูนย์ เจ็ด หนึ่งได้แต้มแปดฮะสี่ หนึ่ง เจ็ดได้แต้มสองครับ อ่ะมาดูสามตัวเบิ้ลกันบ้างเผื่อมันออกเบิ้ลนะครับ สี่ สอง สองกับสี่ เจ็ด เจ็ดเลยครับหยิบตัวสี่มาตัวเดียวเลยสำหรับหลักร้อยนะครับ สี่ สอง สองได้แต้มแปดฮะสี่ เจ็ด เจ็ดก็ได้แต้มแปดเช่นเดียวกันนะครับโอเคคอนเทนต์ฮานอยวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงใครที่ตามขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังเปิดโชคเปิดลาภรับทรัพย์นะครับผมนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์นะครับที่หกธันวาคมพรุ่งนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ